ก็
And you might get burned.
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมช่อง LANZO Channel ครับผม <laughs> วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสผมนะครับผมเปิด skin ปืนชุดแต่งตัวผมว่ามีชุดอะไรบ้างนะครับผมก็มีน้องๆขอมาผมว่าพี่รีวิวรหัสพี่หน่อยอะไรเปิดปืนพี่หน่อยใช้อะไร skin อะไรได้ครับผมผมจัดให้เลยครับผม ก็ ก่อนอื่นเลยผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดไม่กดติดตามไม่เป็นไรครับผมขอแค่เข้ามาดูคลิปผมให้จบก็พอนะครับผมก็เริ่มเลยผมก่อนอื่นเลย ไปดูตัวละครที่ผมเล่นก่อนครับ
A fire rages within me.
เป็นไฮโตะ ร่างสองผมแล้วก็เล่นเคลลี่นะครับผม โคโน่แล้วก็แม็กซิมผมปั๊มยานะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับผมตัวละครผม นะครับประมาณนี้ครับนิดเดียวครับผม ต่อไปผมชุดแต่งตัวผมนะครับก็ไม่แรของแรไม่ค่อยเยอะนะผมเพราะผมก็ถึงกับผมเห็นว่าผมเติมเยอะแต่ว่าผมเพิ่งมาเติมที่หลังนะมันก็เลยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมก็คอปบ้าครับผมนี่คอปบ้า ผมแจกฟรี นี่สีขั้นสูงครับผมสีขั้นสูง นี่ของอีโวครับผมหน้ากากไฟนี่ครับ แล้วก็นี่ครับผมของแรครับผม ทรงผมของเจนนอตครับผม Free Fire Collab One Punch Man นะผมนี่ของแรครับผมผมพี่ตูนครับผมปัดเป๋ ผมขาวผมสักทองผมอีโว บูมาริโอเน็ตครับผมประมาณนี้ครับ คร่าวๆผมหมวกครับ ผม GM ผมทรชน ประมาณนี้ครับผมผมจะไปไวๆนะครับ ต่อไปก็เป็น พวกหน้ากากครับผม หน้ากากไฟครับผม แว่นตาให้ปากให้ปากให้ปากที่เขาฮิตกันสุดครับผม ให้ปากที่ฮิตมากที่สุดนะฮะ บูมาริโอเน็ตครับตัวนี้ชุดนี้ แมสของไอหมวกสีดำเมื่อกี้แล้วก็ นี่ก็อีโวครับผมผมแลกมา2ชิ้นนะ หน้ากากครับ หมดแล้วครับผมแป๊บเดียว <laughs> หน้าตาก็ประมาณนี้ครับมีนิดเดียวครับ นี่เลย ต่อไปเป็นเสื้อครับผม คอบบ้าผมแล้วก็เสื้อนี่ผมที่ผมได้มาล่าสุดนะดีแท็กนะครับผมนี่ สีกันสูงนี่ชุดปีกนกครับผมเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนี่ครับประมาณนี้ ชุดปีกนกใครยังไม่ดูคลิปก็ไปดูได้ผมย้อนหลังได้ครับ แล้วก็นี่ผมของเจนนอตครับนี่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ผมนี่ก็แลครับผม ไซตามะนะฮะชุดนอนไซตามะแล้วก็เซบิตูนครับแล้วก็นี่ครับผมสักทองนะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ครับผมเพราะผมหมดไปเท่าไหร่นะสักทองผม แล้วก็นี่อีโวมาริโอเน็ตอันนี้ปัดเป๋นะฮะปัดเป๋ อีโว นี่ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เซียเซเว่นแล้วก็ทรชนครับผม แล้วก็นี่ครับผม วิกตอเรียนนะนักแข่งใส่กันนะครับผมนักแข่งใส่กันนะผมก็เบอร์หน่อยผมเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> แล้วก็หายนะสีขาวนะครับ นี่ก็มีแล้วก็นี่ผมเสื้อแรงผมเสื้อแรงนะครับผมแต่ไม่ใช่แรงแดงแดงนะตอนผมแค่เล่นแค่ไม่กี่เกมเพื่อเอาเสื้อนี้นะ ผมไปกับเพื่อนเฉยๆนะครับแล้วก็เสื้อกล้าม เทคโน นี่ยากุซ่าครับผมยากุซ่า นี่ก็เสื้อแรง เสื้อฟินิกฟอร์สเขาแจกฟรีผมใครไม่ทันก็เลี้ยวไปนะครับ นี่ก็แจกฟรีผมสตามะนี่ก็แรนะผม แจกฟรีเหมือนกันแล้วก็นี่ครับผม เสื้อดาวนะครับผมเป็นเสื้อแรอีกหนึ่งเสื้อผมสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเซิร์ฟผู้เล่น Free Fire แรกๆนะจะมีชุดนี้นะครับผมก็คือหนึ่งในนั้นนะครับแต่ผมไม่เล่นจริงจังนะ <laughs> แค่โหลดมาเล่นกับเพื่อนเฉยๆแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยเพราะผมเล่น ROV นะตอนนั้นเต็ม ROV หนักนะ ก็เลยไม่ให้เล่นนะครับ ต่อไปเป็นกางเกงครับผมก็บ้าไม่มีอะไรมากครับกางเกง ของชุดไฟเนี่ยเดิมๆครับผมชุดตูน กางเกงสักทอง ประมาณนี้ครับ ตัวชน ปีกเนี่ยอะไรนะ ยากุซ่าไอเขาฮิตกันสุดฮิตกันสุดๆนะตอนนี้ แล้วก็นี่ครับผมกางเกงของเชฟนะ ผมก็จัดมานะครับไม่ได้ถ่ายคลิปนะเนี่ย แล้วก็นี่ผมปีกนกครับผม ประมาณนี้หมดแล้วรองเท้าครับผมรองเท้าก็ นิดเล็กน้อยๆครับผมไม่มีอะไรมากครับ แต่แม่งใครบ้างที่เป็นแบบผมครับผมรองเท้าไอ้เนี่ยไอ้คาร์บอนสปีดสีขาวเนี่ยไม่ออกโคตรออกยากเลยผมสุ่มไปหลายครั้งมากไม่ออกถาวรให้ผมเลยจนละอะไรนะตู้สุ่ม8 ทีมาที่มันการันตีอ่ะผมไม่ต้องเอานะไม่งั้นผมคงไม่มีทางได้ถาวรแน่นอน <laughs> แล้วก็ชุดที่ครับผมแรสตามะ แรแน่นอนครับผมไม่มาขายอีกแล้ว ต่อไปผมไปที่ ไอ ชุดผู้หญิงเดี๋ยวดูตัวละครชุดผู้หญิงครับชุดผู้หญิงชุดผู้หญิง
Can I trust you on this?
ชุดผู้หญิง นี่ครับประมาณนี้ชุดผู้หญิงครับ CR7 นี่ก็สวยนะผมเป็นผมสวยที่สุดอีกนึงเลย แล้วก็หน้ากากนี่ก็มีอยู่แล้วใส่ได้สองเพศ นิดเดียวครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเป็นเสื้อผู้หญิงครับผม ชุดแต่งงานนะฮะ นี่ผมนี่เป็นเสื้ออีกเสื้อนึงที่ผมเติมนะ <laughs> ผมไม่ได้จะเอาไอ้ชุดนี้นะจะเอากระเป๋านะแต่มันได้ชุดนี้ด้วย ก็เลยเอามัน แล้วก็ชุดโคโน่ครับ นี่ครับผมชุดนี้ ชุดไทย แล้วก็อะไรอีกอะ หมดแล้วมั้ง โคโน่ทรชนผมก็มีนะชุดผู้หญิง นี่ เสื้อแรง ยากุซ่าผมก็มีนะชุดผู้หญิง นี่ หมดเรียบร้อยครับ กางเกงก็ประมาณนี้ครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยเล่นชุดผู้หญิงอยู่แล้วนะ ผมเล่นแต่ชุดผู้ชายนะครับผมเพราะว่าชุดผู้ชายแม่งต้องเติมนะ ชุด <laughs> ผู้หญิงแม่งชอบแจกฟรีนะ ไม่รู้ Free Fire คิดอะไรอยู่นะครับ ไม่เท่าเทียมนะ ชุดผู้หญิงนี่แม่งแจกฟรี ชุดผู้ชายนี่ต้องเติมอย่างเดียวเลย ยากุซ่า ไม่มีปีกนกนะครับ ก็ประมาณนี้ผมคร่าวๆนะครับ ต่อไปไปดูที่ skin ปืนนะครับผม skin ปืนที่ผมใช้นะครับ M4 ครับผม เป็น M4 แจกฟรีนะ ผมไม่มี M4 สีทองนะ อันนี้ผมก็เล่นได้นะ แต่ว่าผมมันอัปเดตมาใหม่ที่ว่ามีชิปของ M4 ที่ยิงเร็วขึ้นผมเล่น damage 2แทนนะครับ แต่ผมไม่ค่อยเล่น M4 อยู่แล้ว จับแค่ตอนต้นเกมเท่านั้นแหละ เราต่อไปเป็น AK มังกรเวล4นะครับเพิ่งอัพไปประมาณเมื่อที่มันมาไอ้ร้านค้าอะไรนะโมโคเหรอ ที่มาตอนแรกๆรอบก่อนๆเนี้ย ก็อัพไปครับเวล4ก็เอามาเล่น แล้วก็เป็น M14 ครับผม skin หิมะนะครับ อีก skin นึงก็ดีครับผม skin monster นะอันนี้ก็ดีครับผม แต่ผมได้นี้เปิด9เพชรได้ผมก็เล่นอันนี้แหละครับ แล้วก็ SCAR เวล4ครับผม SCAR เวล4เป็น SCAR ที่ผมได้ประมาณได้มา19เพชรนะ หลังจากนั้นผมเป็นตอนที่ผมเริ่มฝึกเล่น Free Fire นะแล้วผมสุ่มเล่นนะมันมาตอนนั้นได้19เพชรแล้วผมก็เติมอัปเกรดเวล4เลย แต่ผมไม่รู้ว่าเวล7มันแพงมากผมเห็นนะตอนนั้นอะผมก็เลยไม่ได้เอาแค่เวล4พอหลังจากนั้นผมก็เติมรัวๆเลย <laughs> แล้วก็ติด Free Fire มาตลอดเลยตอนนี้ แล้วก็กอซ่าครับผมกอซ่าเป็นกอซ่าหิมะนะครับ skin ที่2ก็มีครับผม skin นี้เพิ่งผ่านไปจากตู้ที่แล้วนะครับ แต่ เล่น skin นี้ครับผมลั่น2นะครับใครๆก็เล่นกันนะได้9เพชรเหมือนกันครับอันนี้ดวงดี ฟาร์มาสก็กล่องละ9เพชรครับได้มาแรกๆเลยมันจะเป็น skin ปืน ต้นๆเลยที่ผมเล่น Free Fire มาผมได้ แล้วก็ M8 ครับผมเบล1นะครับส่วนมากผมไม่ค่อยเล่น M8 อยู่แล้ว ก็เป็น M8 อะไรนะ M8 เลื่อนขั้น AN ไม่มี skin ครับผมเป็น skin แจกฟรีนะครับนี่ แล้วก็พลาสมาครับผมพลาสมาก็ระยะ2ครับผม แล้วก็อาร์คครับผมอาร์คโคโน่ครับผม อาร์คที่ดีสุดนะตอนนี้ เท่ด้วย แล้วก็พาราฟาวครับ ระยะ magazine ประมาณนี้ครับผม SKS ด้าน2ครับผม ที่เหลือไม่มี skin ปืนนะครับ ต่อไปเป็น100นัด เป็นอัตราการยิง1แล้วก็แม่นยำครับผม แล้วก็อีก skin นึงที่ใช้ดีก็คือ skin สีชมพูนะครับ อัตราการยิง2นะ ตอนนั้นแต่ผมไม่ได้ถาวรไง ผมได้นี้มาผมก็ได้อันนี้แหละ แล้วก็เป็น M60 ครับผม เป็น M60 สีสัตเทพนะ รองจากไอตัวที่ดีสุดนะผมก็เป็น damage เป็นอัตราการยิง2แล้วก็แม่นยำครับผม SMG UMG ผมไม่มี UMP ผมไม่มี skin ปืนนะครับ แล้วก็ MP5 เป็น MP5 ตัวนี้ครับผม ดีครับผม อันนี้ก็ดีครับผม ใครที่เปิดกล่อง9บาทได้ก็อันนี้ก็ดีครับ แต่ผมสุ่มไอ้กล่อง lucky ไอ้กล่องตู้มันได้ก็เอานี้มาเล่น VS เป็น VS อัตราการยิง2 VS หัวกะโหลกนะครับ MP0 คอบบ้าเวล3นะครับผมยังไม่ได้อัพเป็นเวล4นะครับส่วนมากผมไม่ค่อยเล่นปืนลูดอยู่แล้ว เล่นแต่ลูกซองนะครับปืนลูดเล่นแต่ต้นเกมเท่านั้นแหละ แล้วก็ P90 เป็นอัตราการยิง2นะครับ ส่วนนี้ทอมสันผม skin ฟรีนะครับแจกตอนนั้นนี่ก็ดีแล้วผม skin นี่ดีเลย แล้วก็วิกเตอร์ครับผมวิกเตอร์เป็นวิกเตอร์ Free Fire World Series 2021 นะครับแต่ผมมี skin damage ด้วยแต่ผมเอานี่มาเพราะว่ามันเท่ดี มีเอฟเฟกต์ด้วยผมก็เลยจัด ส่วนลูกซองผมไฮไลท์เด็ดครับผมลูกซองนี่เป็นลูกซองที่ผมเป็นปืนที่ผมเล่นบ่อยนะผมก็คือเป็นลูกซอง EVO ครับผมใครที่ยังไม่ดูคลิปไปดูได้ครับผมลูกซอง EVO หมดไปกี่เพชรไปดูกันได้ครับ แล้วก็มีลูกซองเลื่อนขั้นนะครับผมแต่ผมก็ไม่เลื่อนขั้นนะในจะเวล2นะครับแล้วก็มีนี่ครับผม ตัว rare ครับผมตัว rare ลูกซองที่แรงสุดเลยผมก็ว่าได้นะลูกซองที่แรงสุดเลยลูกซองไททันนะครับผม damage 2ลบความ reload 1เจาะเกราะ1นะครับ เดี้ยงครับผม2เม็ดนี้อัดเดี้ยงเลยนะครับแต่ว่ามันเสียดายตรงที่มันลบความ reload นะผมเลยไม่เล่นนะครับมันช้ามากผมไปเล่นแล้ว แต่มันแรงจริงครับเจาะเกราะ2กระจุยอะผมบอกเลย ปืนแรงผมเก็บ rare ไว้ ถึงผมจะไม่เติมชุดมันก็เถอะ แล้วก็สเปซก็เป็น skin นี้ผมได้ฟรีมาครับ ใส่ไปแล้วก็ลูกซองควงครับผมซองควงเขียว ซองควงซัตมะแล้วก็ซองควงดีแท็กผมขาดซองควงสีม่วงแล้วก็ซองควงอีกนึงอะไรนะไม่รู้ที่มาตอนนั้นอะ skin stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าซองควงซัตมะนี่ผมเติมก่อนที่ผมจะทำคลิป Free Fire นะครับตอนนั้นผมมาเติมเพิ่งเริ่มเล่นแล้วผมก็หัดเติม แต่ผมยังไม่คิดว่าจะทำคลิป Free Fire ไงตอนนั้นก็เติมไว้ก็เป็นของ rare ครับเขาบอกงี้ผมก็เลยจัดเลย ก็ดีครับผม แต่มันก็แม่นยำไงแล้วแม่นยำเวลายิงระยะไกลมันจะแบบกระจายหน่อยครับ ทราบครับผมก็สาบเล่นซองเขียวกับซองซัตมะ ส่วนแม็กเซเว่นก็จะเป็น skin เวอร์ซีรีส์ครับผม ใครที่เติม399เพชรอันนี้ก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ ต่อไป sniper AW ครับผมอัตราการยิง2ได้ฟรีครับ อันนี้ผมก็ได้ฟรีครับเปิดกล่องได้ Barrett ผมก็ได้ฟรีผมจากกิจกรรม GM แจก70กล่องนะครับได้ฟรี ปืนสั้นไม่มีอะไรมากครับ damage อันนี้แลกมาครับผม นี่ครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก skin ไม่มีส่วนกระทะโมโคครับผมนี่ครับ ต่อไปเป็นมีดดาบครับผมเป็นมีดครับผมมีดสีสะเทียครับผมมีดเสือนะครับ ประมาณนี้มีดโต้ กระบองครับผม โมโคครับ ไม่มีของแรที่เขามีกันนะที่เป็นกระบองแรกๆอ่ะที่เป็นกระบองหนามไปนะ ต่อไปผมดาบคาตานะ S นะครับผมเป็นดาบที่แรงในตอนนี้นะครับเพราะยังไม่มีขายนะครับยังไม่กลับมาขายเลยตอนนี้ แล้วก็ดาบไฟนะครับ ดาบกุหลาบ ดาบสีม่วงแล้วก็ดาบสีสเทพดาบฟินิกซ์นะครับผม นี่แล้วก็ดาบเติมเพชรครบ399เพชร ประมาณนี้ครับ เคียวครับผม skin เคียวมีครบนะครับนี่ โอ้โหความต่างเล็กกับใหญ่ ต่อไปหมัดครับผมหมัดจริงจังนะครับผมหมัดของวันพันแมนนะครับผมหมัดนี้ก็เป็นหมัดแรผมไม่กลับมาขายอีกแล้วนะครับ แล้วก็หมัดม่วงนะครับนี่หมัดม่วง สลับกันใช้ไป ต่อไปครับผมระเบิดครับผมระเบิดก็ประมาณนี้ครับ ส่วนไอวอลครับผม ไอวอลฮายาโตะครับผม ไอวอลฮายาโตะตอนนี้ยัง rare อยู่นะครับไอวอลคอบบ้าครับผม ไอวอลซาตามะ rare แน่นอน 100% นะครับผมไม่มาขายอีกแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม หมดแล้วครับผม เป็นไงครับผมรหัสผมของ rare ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็นะเน้นเล่นนะผมนะเรามาเล่นที่หลังนะครับถ้าเกิดผมเล่นแรกๆผมน่าจะเก็บสีขั้นสูงครบเลยนะครับผมว่านะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับผมถ้าเกิดไม่กดไลค์ไม่กดติดตามไม่เป็นไรครับผมขอแค่ดูคลิปผมให้จบก็พอนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับก็ยอดวิวตอนนี้ก็คือไม่ถึง100เลยผมก็ท้อมากเลยนะครับผมก็ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมสวัสดีครับ
We all deserve the truth.